สวัสดีครับ อยู่กับผม Khobtadum Man หมายเลข 2 ใน TSF Data รายการที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับหุ่นยนต์เรือรบจากซีรีส์ Muv-Luv เมื่อเดือนที่แล้วตัวเกม Teito Moyu ก็ได้วางขายในเวอร์ชันภาษาอังกฤษบน Steam แล้วครับ ถ้าให้พูดถึง Teito Moyu ยังไงก็ต้องพูดถึง TSF ตัวนี้ครับ Type 82 หรือ F4J Kai Zuikaku นั่นเองครับผม ในปี 1978 โชกุนได้สั่งให้ 3 บริษัท ได้แก่ มิตสึฮิชิ คาวาซากิ และฟูกาคุ พัฒนา TSF รุ่นพิเศษสำหรับราชองครักษ์โดยเฉพาะ แต่ว่าเพิ่งมีการเริ่มต้นผลิต F4J เกคิชินใหม่ๆ อุตสาหกรรมของญี่ปุ่นมีความสามารถไม่เพียงพอต่อ TSF รุ่นใหม่ตามคำสั่งของโชกุน โดยอาศัยเพียงการพัฒนาภายในประเทศ ทั้ง 3 บริษัทจึงทำการเสนอให้ทำการนำเกคิชินมาดัดแปลง ทางโชกุนจึงยอมรับข้อเสนอนี้อย่างไม่เต็มใจ แต่ก็มีเงื่อนไขว่า TSF ที่ดัดแปลงจากเกคิชินต้องมีประสิทธิภาพในการ dogfight ได้เหนือกว่าเกคิชินปกติ ทั้ง 3 บริษัทได้ทำการวิเคราะห์และรวบรวมข้อมูลที่ได้รับจากแนวหน้าของยุโรปอย่างถี่ถ้วนที่สุดรวมถึงความเห็นจาก Surface Pilot ด้วย ผลลัพธ์จึงเป็นการลดน้ำหนักของเกราะให้เบาขึ้น ออกแบบโมดูลต่างๆใหม่ น้ำหนักของตัวเครื่องจึงลดลงไป 20% หลังจากการรวบรวมข้อมูลการปรับปรุง จึงได้ทำการปรับปรุงความคล่องตัว รวมถึงการติดตั้งระบบแจ้งเตือนการโจมตีของเลเซอร์ที่เริ่มพัฒนาในปี 1979 การทดลองของเครื่องรุ่นทดสอบถูกพัฒนาเสร็จสมบูรณ์ในปี 1981 โดยจากการทดลองได้รับผลลัพธ์ว่าเวลาปฏิบัติงานจะลดลงเล็กน้อย เนื่องจากกำลังขับเคลื่อนของเครื่องยนต์เพิ่มมากขึ้น แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการพัฒนา ในปี 1982 การผลิตก็ได้รับการอนุมัติและได้รับชื่ออย่างเป็นทางการว่า Type 82 หรือ F4J Kai มีชื่อย่อว่า Zuikaku ได้ถูกแจกจ่ายให้กับทหารราชองครักษ์ โดยมีการสร้างเป็นประเภทแยกย่อย และมีสเปคเครื่องกับสีที่แตกต่างกันไปตามยศหรือตระกูลของทหารนายนั้นๆ ในส่วนนี้จะถูกเล่าต่อในหัวข้อต่อไปนะครับ โดย Zuikaku ได้รับการออกแบบในการต่อสู้ระยะประชิดมากขึ้นด้วยโครงสร้างในส่วนต่างๆ ที่มีลักษณะแหลมคล้ายลิ่ม เช่นไหล่ เข่า ส้นเท้า มีกำลังเครื่องสูงกว่าเกคิชิน 20% และการเปลี่ยนข้อต่อส่วนเข่าจากเกราะเรซินเคลือบที่ยืดหยุ่นที่มีโครงสร้างคล้ายหีบลมมาเป็นแผ่นเกราะ แบบที่ใช้ใน TSF ยุค 1.5 ซึ่งแม้จะเป็นจุดที่มองไม่เห็น แต่ก็มีการพัฒนาไปอย่างมาก และมีการเปลี่ยนวัสดุที่ใช้ในการผลิตได้เป็นเกราะที่หนาขึ้น แต่มีน้ำหนักเบาลง ไม่เพียงเท่านั้น ประสบการณ์และเทคโนโลยีที่ได้จากการพัฒนา Zuikaku ยังถูกนำกลับไปใช้ในการปรับปรุงเกคิชินทำให้กำลังรบของญี่ปุ่นมีประสิทธิภาพสูงขึ้น อีกทั้งยังกลายเป็นรากฐานการพัฒนา TSF รุ่นถัดไปอีกด้วย ซึ่งในปี 2001 TSF ที่ญี่ปุ่นพัฒนาจาก F4 ทุกรุ่น ได้รับการอัปเกรด Jump Unit ตามแบบของ Zuikaku ด้วย Type 82 หรือ F4J Kai Zuikaku TSF รุ่นที่ 1.5 พัฒนาโดยมิตสึฮิชิ คาวาซากิ และฟูกาคุ จัดเป็น TSF ประเภทหุ่นยุทธวิธีสำหรับราชองครักษ์ใช้เครื่องยนต์ Jump Unit รุ่น FE79-FHI-17A ความสูง 17.9 เมตร ถูกใช้งานครั้งแรกในปี 1982 หุ่นยุทธวิธีที่ใช้งานโดย Imperial Royal Guard หรือราชองครักษ์เป็นการนำ Type 77 เกคิชินมาดัดแปลง Zuikaku ได้มีแบ่งรุ่นย่อยตามสีแยกยศตระกูล และการออกคำสั่งเป็น 4 รุ่นได้แก่ Type 82R Type 82R จะถูกใช้งานโดยเหล่าสมาชิกของ 5 ตระกูลผู้สำเร็จข้าราชการแทนพระองค์ หรือ Five Regent House ได้แก่ตระกูลทาคาซึคาสะ คุโจ โคบุอิน อิคารุงะ และไซออนจิ โดยสีของตัวเครื่องรุ่นนี้ปกติจะเป็นสีน้ำเงิน แต่จะมีเครื่องพิเศษของโชกุนโดยเฉพาะที่สีเป็นสีม่วง Type 82R จะมีเซ็นเซอร์ที่ตาเฉพาะแตกต่างจาก Type 82 รุ่นอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด หนึ่งในนักบินที่ขับ Type 82R คืออิคารุงะ ทาคาสึกุ หัวหน้าตระกูลอิคารุงะ และเป็นผู้บัญชาการของกองพันราชองครักษ์ที่ 16 Type 82R จะเป็นรุ่นที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในหมู่ Type 82 ซีรีส์ Type 82F จะถูกแบ่งออกเป็น 2 สีหลักๆ ได้แก่เครื่องสีแดงสำหรับหน่วยรักษาความปลอดภัยราชองครักษ์หรือตระกูลซามูไรผู้มีอิทธิพลใกล้เคียง หรือสนิทกับ 5 ตระกูลผู้สำเร็จข้าราชการ และเครื่องสีเหลืองสำหรับฟุไดข้าราชบริพารทางพันธุกรรม เป็นรุ่นที่มีกำลังเครื่องและความคล่องตัวสูงกว่ารุ่นมาตรฐาน Type 82A ตัวเครื่อง Type 82A จะเป็นสีขาว ถูกใช้งานโดยโทซามะหรือตระกูลซามูไรทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ 5 ตระกูลผู้สำเร็จข้าราชการแทนพระองค์โดยตรง เป็นรุ่นที่มีความคล่องตัวสูงกว่ารุ่นมาตรฐาน Type 82C Type 82C เป็นรุ่นมาตรฐานที่สุดของ Type 82 ตัวเครื่องจะเป็นสีน้ำตาลใช้งานโดยทหารราชองครักษ์ทั่วไปที่ไม่มียศตระกูล นอกจากนี้ในนิยายภาพ Tactical Surface Fighter in Action หรือ TSFIA บทที่ 2 ในเรื่องราวนี้ได้มีการซ้อมรบร่วมกันระหว่างสหรัฐและจักรวรรดิญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม ปี 1986 โดยฝั่งจักรวรรดิได้ใช้ Type 82C Zuikaku จำนวน 4 เครื่อง โดยมีหัวหน้าหน่วยคือ อิบายะเอจิ ซ้อมรบกับฝั่งกองทัพสหรัฐที่ใช้ F-15C Eagle จำนวน 2 เครื่อง นักบินฝั่งสหรัฐได้มีการพูดเชิงบลัฟหรือหยอกล้อฝั่งจักรวรรดิว่าส่วนหัว TSF ของพวกนายเหมือนหงอนไก่เลย แถมยังดัดแปลงมาจาก F4 เลยยิ่งอ้วนเข้าไปอีก นี่เลยเป็นวลีที่แฟนๆชอบเรียก Zuikaku ว่า Chicken หรือไก่นั่นเองครับ แต่สุดท้าย Type 82C Zuikaku ก็สามารถชนะ F-15C Eagle จากการซ้อมรบนี้ไปได้ครับ อาวุธและอุปกรณ์ที่ติดตั้งให้กับ Type 82 ซีรีส์มีดังนี้ Type 87 Assault Cannon อาวุธปืนมาตรฐาน TSF ของกองทัพญี่ปุ่น สามารถแยกออกเป็น 2 ส่วน โดยแมกกาซีนกระสุน 36 มิลลิเมตรจะบรรจุในปืนหลัก และแมกกาซีน 120 มิลลิเมตรจะสามารถถอดแยกได้ ติดตั้งกระสุนไว้ 2 ประเภทได้แก่ 36 มิลลิเมตร Chain Gun บรรจุกระสุนทั้งหมด 2,000 นัด 120 มิลลิเมตร Cannon Round หรือกระสุนปืนใหญ่บรรจุไว้ 6 นัด Type 87 Support Assault Cannon Type 87 ที่ถอดส่วนต่อปืนของ 120 มิลลิเมตรออก และนำ scope มาติดตั้งแทน ทำให้ตัวลำกล้องมีความยาวมากขึ้น และมีความแม่นยำที่มากขึ้นด้วย Support Assault Cannon จึงมักถูกใช้โดยพลซุ่มยิงหรือสไนเปอร์ Type 74 PB Blade อาวุธประเภทดาบที่เป็นดั่งสัญลักษณ์ของ TSF ประเทศญี่ปุ่น สามารถตัดเกราะซูเปอร์คาร์บอนและปลายแขนหุ้มเกราะของ Beta Grappler Class ได้ Type 65 PB Knife มีดสั้นที่จะเก็บไว้ที่ Knife Sheath โดยจะติดตั้งไว้ส่วนแขนทั้งสองข้าง Type 92 Multi-Purpose Supplemental Armor หรือ MSA โล่ขนาดใหญ่ผลิตโดยจักรวรรดิญี่ปุ่น โล่ขนาดใหญ่ที่นอกจากหน้าที่หลักของมันคือการป้องกัน ยังสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีโดยใช้โล่พุ่งชนใส่เบต้าขนาดใหญ่อย่าง Grappler Class ได้ และมีแผ่นเกราะ Reactive ช่วยเสริมการพุ่งชนได้อย่างดี Anti Laser Warhead กระสุนมิสไซล์พิเศษที่จะปล่อยระเบิดควันอนุภาคแม่เหล็กแบบพิเศษที่สามารถสกัดหรือลดอัตราการโจมตีของเลเซอร์ได้ ช่วยเพิ่มอัตราการรอดชีวิตได้ไม่มากหรือน้อยก็ตาม โดยมักจะติดไว้ให้กับเรือรบและยิงสกัด และมีการติดตั้งให้ TSF ด้วย ซึ่งมันก็คงไม่ได้ติดตั้งให้แค่ Zuikaku หรอกครับ TSF ตัวอื่นก็คงมีไว้ติดด้วยแน่ๆ แต่เราไม่ค่อยเห็นการใช้หรือนำเสนอแบบจริงจังนอกจาก Zuikaku ที่ในอนิเมะจะเห็นชัดๆนี่แหละครับ ถึงแม้ Zuikaku จะเป็น TSF ที่เกิดจากการดัดแปลงมาจากตัวเกคิชินที่อาจดูล้าสมัยในปัจจุบัน แต่ก็เป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้ทางจักรวรรดิญี่ปุ่นนำไปพัฒนาต่อยอดจนเกิดเป็นหนึ่งใน TSF ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดด้วยเช่นกัน สาระน่ารู้เช่นเดียวกับ TSF เครื่องอื่นๆของจักรวรรดิญี่ปุ่น ชื่อของ TSF ส่วนใหญ่มาจากชื่อเรือรบที่ถูกใช้งานในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ชื่อเทพญี่ปุ่น หรือชื่อปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ อย่าง Zuikaku ก็เป็นชื่อของเรือบรรทุกเครื่องบิน Zuikaku ที่ถูกใช้งานในช่วงสงครามโลกแรงบันดาลใจของ Zuikaku ใน Muv-Luv ก็จะใกล้เคียงกับเครื่องบินรบ F4 EJ Kai Zuikaku ได้มีบทบาทและพูดถึงในสื่อของ Muv-Luv อยู่หลายครั้ง แฟนๆ คงต้องคุ้นเคยกับบทบาทของ Zuikaku ใน Muv-Luv Alternative Total Eclipse ฉบับอนิเมะตอนที่ 1-2 หรือเกม Teito Moyu แน่นอน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่โฟกัสไปที่ตัวละครทาคามุระยุยกำลังเข้าเรียนโรงเรียนนายร้อยกับผองเพื่อนในช่วงปี 1998 ซึ่งในปี 1998 ตามเนื้อเรื่องก็มีการขึ้นฝั่งของเบต้าในประเทศญี่ปุ่น พวกยุยก็ต้องออกไปสู้นั่นเองครับ เราจะเห็น Zuikaku อย่าง Type 82A หรือ Type 82F มีบทบาทเด่นในภาคนี้ ส่วน Type 82R กับ C จะมีบทบาทค่อนข้างน้อยในหลายสื่อมากๆ ถ้าเทียบกับตัว A หรือ F แต่ Zuikaku รุ่น Type 82C ก็ได้ปรากฏตัวใน Muv-Luv Alternative ฉบับอนิเมะด้วยครับผม ใช่ครับ มันมาแค่นี้แหละ นอกจากนี้ Type 82C ก็ยังมีบทบาทในเกม Muv-Luv Dimension มีนักบินคืออาคาโทกิ ตัวละคร original ของเกมภาคนี้ และ Type 82R ก็มีบทบาทในนิยายภาพและใน Muv-Luv Dimension เป็นตัวละคร SSR สุดโหดสุดอันตรายในเกมนี้ด้วย และในนิตยสาร Muv-Luv Degenerative เล่ม 2 ก็มีการเปิดเผย TSF เครื่องใหม่ของจักรวาล Muv-Luv นั่นก็คือ Type 82 ไค โชคาคุ TSF รุ่นที่ 2.5 พัฒนาต่อจาก Zuikaku หลัง Operation Ohka ครับ โดยเราจะไม่ขอพูดถึงรายละเอียดของโชคาคุนะครับ แต่ถ้าใครสนใจจริงๆก็สามารถซื้อ Muv-Luv Regenerative ฉบับแปลภาษาอังกฤษไปอ่านกันได้บน Steam นะครับ สำหรับ TSF Data ตอนที่ 9 ก็จบกันไปแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนคงชอบและสนใจเนื้อหาเกี่ยวกับ Muv-Luv กันมากขึ้นนะครับ เรียบเรียงโดย ขอบตาดำแมน หมายเลข1 ขอบตาดำแมนหมายเลข2ขอบคุณพี่ๆจากกลุ่ม Muv-Luv FC Thai ที่ให้คำแนะนำต่างๆ ข้อมูลและภาพประกอบจาก Muv-Luv Alternative Codex และ Muv-Luv Wiki Fandom สามารถรับชม Muv-Luv Alternative Season 1 และ Season 2 ได้ที่ YouTube Channel Muse Thailand ครับก็คลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับสำหรับฝั่งคอนเทนต์ Muv-Luv หวังว่าทุกคนคงมีความสุขกับวันหยุดปีใหม่นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ปี 2024 ครับผม สวัสดีครับ